สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับมื้อนี้ก็ เลาะอีกคือเก่าครับพี่น้อง เลาะอยู่ถึงภูคือเก่าครับมื้อเนี่ย มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งผลไม้ยอดฮิตคือเก่าล่ะครับ ก็สิเป็นอย่างอื่นไปบ่ได้หรอกครับก็คือหมากทุเรียนนี่ล่ะครับ ก็สิออกแนวเป็น เป็นสวนผสมผสานหลังบ้านเด้อพี่น้อง ของเรานี่ก็โอ้ต้นใหญ่แล้วครับก็คิดว่าสิหลายปีแล้วพี่น้องครับ ไปครับสิพาไปหาเจ้าของเราพูดเราถ่ายอยู่ในสวนบ่พี่น้อง ค่อยย่างเด้อครับเพราะฝนของก็ตกครับ เนี่ยครับโอ้เหลียวเบิ่งเห็นแล้วพี่น้องสามสี่ต้นมีแต่บักใหญ่เลยครับ แต่ว่าสวนเราก็สิออกแนวผสมผสานหลายอย่างอยู่ มีทั้งรุ่นใหญ่รุ่นน้อยครับนี่รุ่นน้อยก็มีพี่น้อง เอาแล้วครับปลูกหลายๆรุ่นยังซี่ก็สิได้ความรู้ไปฝากพ่อแม่พี่น้อง บ่หลายกันหน่อยละครับมื้อเนี่ย ต้องฮีดวิชาเอาไปฝากพี่น้องให้ได้ละครับมื้อเนี่ย นี่ครับพ่อเจ้าของแล้วแล้วสองคน เอาครับสวัสดีครับหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำซื้อจากหน่อยนะครับ
ที่ชอบรัตนาครับ
ชอบกับตานะ
ชอบรัตนาครับ
โอ้เอาตำบ้านอย่างก็ครับนี่
บ้านห้วยแคนตำบลทับสีทองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
บ้านห้วยเข็น ครับบ้านห้วยแคนน้อยคือเก่าเนาะครับเนาะ
ครับ ห้วยแคนน้อย
เป็นอาชีพเกษตรกรโดยตรงบ่ครับเนี่ย
ครับอาชีพเกษตรกรโดยตรงครับ
โอ้เน้นปลูกผลไม้เป็นหลักเลยติครับ อันนี้สวนเจ้าเบิร์นมาหน้านี่
ครับ
อาดเบิ่งพี่น้องสิให้เบิ่งบรรยากาศสวนแล้วก่อน ทุเรียนต้นนี้จากปีแล้วนะนี่
ปีเดียวครับ
ปีเดียว อาดเบิ่งพี่น้องปีเดียวแม่ครับเบิ่งว่า มันคืองามแท้ อันนั้นต้นอย่างหน้ายังไงน่ะ
มาไปครับ
มาไฟ โอ้ปลูกเฮ็ดสวนนี่ได้หลายปีแล้วตีครับเนี่ย
มันเก็บสามสิบปีแล้วครับ
โอ้เกือบสามสิบปี เอาครับเป็นผลไม้อย่างอื่นแต่ว่าทุเรียนนี่เด้ครับเริ่มปลูกจริงจังจากปีครับนี่
ปี
อืม
ห้าศูนย์ครับหลังสวนยาง
ปีห้าศูนย์
ครับ
สิบสามปีแล้วตีต้นเนี่ยสนะ ยังมีหน่วยอยู่ได้พี่น้องครับว่า เอาละครับบัดนี้ก็สิสอบถามแต่เลี้ยงทุเรียนนี่แหละครับผลไม้ยอดฮิตเนาะนะเนาะ การปลูกทุเรียนนี่ไม่ไม่ยังที่นี่นะเฮ็ดจังไดเนี่ยเอาเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องสิพาเบิ่งผลผลิตแต่ว่า
ขุดหลุมมันกว้างหน่อยนึง
ตอนนี้ต้องมาเบิ่งต้นมันก่อนเนาะหน้าเนาะ
ครับ
เฮ็ดไดก็ครับมาใกล้ๆนะครับเสียงมันสิบ่เข้า
ขุดหลุมแต่ฝึกกันขุดหลุมมันกว้างขุดหลุมเม็ดเม็ดทุบเม็ดเสร็จ
ขุดหลุมกว้างๆเลย
ครับแล้วก็จะพรวนดินเอาไอ้ถุงโขกลง
โอ้นี่ครับแต่ละเจ้านี่สิบ่คือกันเด้ครับ
ทำทำเอาคือกันครับ
<laughs> เจ้านี่ขุดหลุมบางใหญ่เลยบ่ได้นี่ ขนาดบ่แม่นเป็นเมตรพุ่นหรือครับนี่แม่
ครับเป็นเม็ดครับ
โอ้ความเลิกเด้ครับประมาณเท่าใด
ความความลึกจะทำกัน เป็นเม็ดเลย
ปาดเมตรคูณเมตรอ่ะพี่น้องเจ้านี่หมาแปลกเด้ครับ
กับคน
เจ้าอื่นคนอ้อเปาะเด้บ่น่าที่ผมไปถ่ายมา แล้วก็รองพื้นแม่นบ่ครับบัดนี้
ครับขุนขอกรองพื้นครับ
ปุ๋ยคอก
ครับ
สดๆจากคอกจังขี้ฝุ่นงัวขี้ฝุ่นควายนี่ติครับ
ครับคุณขี้งวยขี้ควาย
โอ้บ่ได้หมักเลย
ครับบ่ได้มากครับ
บ่ได้หมักเลย เอ๊ะมันก็หลายสำนักเนาะพี่น้องกะใส่วิจารณญาณในการรับชมในการทำเด้อพี่น้องคอยเฮ็ดแต่ละต้นไปเนาะคามันดินบ่คือกันเนาะน่าเนาะ
ครับ
เอาบัดนี้บัดสิลงต้นนี้เฮ็ดใดครับบัดน่ะ
ผมก็ ตัดถุงทางเดี๋ยว
ปาดถุง
แล้วก็ตะแคงถุงยกวางแล้วก็ดึงถุงออก
ถึงถุงออก
ครับ แล้วก็
แล้วแล้วอันห้าแก้วนี้ได้ตัดจังเพิ่นว่าบ่ครับ
รากแก้วไม่ได้ตัดอันนี้ซื้อต้นน้อยเข้ามาปลูก
ซื้อต้นน้อย
ครับ
คือต้นละเจ็ดสิบบาทนี่เนาะ
อืม เจ็ดสิบบาทตอนปลูกมันประมาณเพียงใดครับตอนปลูกอ่ะ
ปลูกกับสูงประมาณ
อ๋อค่าซอก
ประมาณศอกขาศอก
อันนี้ปลูกได้ปีหนึงแล้วแม่นบ่ครับนี่
ครับปีหนึ่ง
จากปลูกค่าซอกปีหนึ่งมึงพี่น้อง โอ้ดูแลจังไดครับคือแตกได้งามไว้ปานนี้ไหมครับ
แต่แต่แต่มันงามไวมันมันงามไปเอกแต่ปุ๋ยคอกเราแล้วก็ปุ๋ยมักปุ๋ยน้ำมักเอง
ปุ๋ยน้ำหมักเองพร้อมหมักสูตรใดครับ
มักไอ้หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ เอาอยู่บ้านทั้งนี้ก็มีหอยเชอรี่ดีครับ
มาจากพี่ไม้ครับหอยเชอรี่
โอ้เบิ่งพี่น้องครับปีเดียวแหม่ครับเบิ่งหนูป่ะ มันสูงกว่าผมเลยมันสองเมตร
มัน
โอ้แต่ว่าแตกดีเนาะนะเนาะคุณแม่
มันงามเป็นบางต้น มันงามเป็นบางต้นบางต้นมันก็ไม่ใหญ่
พี่น้องครับเบิ่งดูผู้ใดเชี่ยวชาญเบิ่งการแตกยอดจังซี่ถือว่าสุดยอดบ่ครับนี่ แต่ตามที่ผมเห็นมาหลายๆคลิปที่ผมไปถ่ายกะโอ้ปีหนึ่งเด้อครับนี่ จากต้นห้าสิบเซนหนึ่งแม่ครับเบิ่งแน่ ปีเดียวมันขึ้นให้ขนาดนี้ครับแล้วอันนี้คืออีหยังครับเนี่ยใบอีหยังเนี่ยเป็นหยัง
อันนี้ฉีดยาแม่วานครับ
เขียวๆฉีดยา
ฉีดยาไอ้กันกันเชื้อรา
โอ้ต้องฉีดยากันเชื้อราพร้อม
ครับ
เพราะฝนตกดุแม่นบ่น่ะ
ครับฉีดแม่วานหนูก็ฉีดเลย
อืมเพราะ เอาเอาป่านนี้พอลงหลุมแล้วครับดูแลจังใดเนี่ยปีนึงจันฮอดป่านนี้เนี่ยครับเอา
ก็ปล่อยธรรมชาติเพิ่มเพิ่มมา
เดหดน้ำได้หดจังใดครับหดน้ำ
น้ำก็รดอยู่ตอนช่วงนี้ยามแรงรดอยู่ วันวันหนึ่งสองรดที่หนึ่ง
รดเช้าเย็น
รดวันเว้นวัน
โอ้วันเว้นวันตอนเช้าตี
รดตอนเช้า
นี่แหละครับพี่น้องเกษตรกรปลูกทุเรียนประสบผลสำเร็จเอาเบิ่งวิธีการปลูกคร่าวๆแล้วบัดนี้สิพาไปชมผลผลิตแม่นบ่หน้าบัดเนี่ย
ครับ
เอาไปครับเราสิพาไปชมผลผลิตพี่น้องครับบัดนี้เอาครับไปเราสิพาไปเบิ่งหน่วยมัน ก็เจียบไว้คือกันแม่นบ่หน้า
ครับที่บ้านมันจะมดหน่อย
โอ้ต้นนี้ได้จากปีแล้วครับต้นเป็นหน่วยเนี่ย
สิบกว่าปีแล้วครับ
เนี่ยสิบกว่าปีสิบสามปีเนาะครับที่ผมไล่ว่าหันโอ้พวกครับปานยังจากหน่วยเนี่ยครับต้นเนี่ย
ได้อยู่สามลูก
ยังอยู่สามลูกสี่ลูกด้วยนะ
สามลูกสี่ลูก
โอ้สี่ลูกติดจองไว้อีกคือเก่าบ่ครับนี่
<laughs>
โอ้ต้นนี้สิบสามปี แต่ว่าต้นกับอุดมสมบูรณ์คือเก่าเนาะน่ะเนาะ
ส่วนใหญ่
ให้ผลผลิตมาจากปีแล้วเนี่ยครับ
สามปีแล้วสามปี
โอ้ผมก็ให้สามปี ปลูกกับแบบดูแลแบบง่ายๆคือเก่าติครับ
ดูแลแบบธรรมชาติจะปล่อยธรรมชาติ
ปาด
แต่แต่มันก็
สมให้ผลผลิตแล้วนี่จากต้นหน้าเนี่ย
มีอยู่สามต้น
มีอยู่สามต้นแต่ว่าทั้งเบิดนี่ตอนนี้มีครอบครองจากต้นแล้วครับ
ทางทางใหญ่ทางน้อยตอนนี้มันก็หาสิบ
โอ้มีห้าสิบเจ็ดต้นแล้วเด้พี่น้อง ผู้ใดสนใจที่มาซื้อทุเรียนปีหน้าก็มาซื้อน้ำเราด้วยครับ มีเบอร์โทรบ่หน้าเบอร์โทรที่ขายผลผลิตปีหน้าบ่
มีแต่
อ้ามบอกเพิ่นดู
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่งสอง
แปดห้าห้า
แปดห้าห้าเด้อครับ ก็ลองโทรมาหาเราเด้อครับแต่ว่าปีหน้าเด้อครับปีหน้า
ปีนี้หมดแล้ว
<laughs> ปีนี้เบิดแล้วครับเนี่ยครับต้นเราโอ้พี่น้องผลหน่วยมันนะครับ
ลูก ห้ากิโลหกกิโล
อืม ปลาลูกละห้าโลหกโล พุ่นตีครับต้นนึงอยู่พุ่นตี ว่าพี่น้องครับว่า
ต้นหนึ่งสองต้น
นี่ก็เป็นสวนหลังบ้านคือกันเด้ครับเพราะว่าเพิ่น
สวนหลังบ้านสวนผสม
สวนผสมผสานหลังบ้านเพิ่นเป็นบ้านภูเนาะหน้าเนาะ การดูแลการหดน้ำให้ระบบน้ำแบบใดในหน้าต้นใหญ่เนี่ย
แล้วก็ให้แบบเดียวกัน
สปริงเกอร์ตี
จากที่ตะกินเกิด
ตอนปลูกก็ปลูกแบบก้นใหญ่ๆคือกัน
คนในใจคือกัน
นี่แหละครับหลักสูตรแต่ละสวนบ่คือกันเด้พี่น้อง พี่น้องก็อย่าว่าผมทายแต่สวนทุเรียนให้เบิ่งนี่มันหลักสูตรใส่ได้หลายวิชาได้เนาะหน้าเนาะ
คนละอย่าง
พวกครับเบิ่งสวนเราดูพวกอู้ แต่ว่า มันแตกยอดดีไหมเนาะพี่น้องไปเดี๋ยวหน้าไปเบิ่งต้นนี่อีกด้วยเนี่ยสมปลูกไหมเนี่ย
กับปลูกรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันอีกเดีย
ครับ
ฮะ
หน่วยแล้วจะกินรถ
นี่ตาเรามายางหมุนสวนมาแต่ทั้งใดทันนี้
นี่กับปีเดียวกันนี่ปลูก
โอ้ผลไม้ผสมผสานอันนี้จากปีแล้วก็ครับนี่
ปีเดียวกัน
ปีเดียวคือกัน ป้าดพี่น้อง ต้นทุเรียนปีเดียวเพิ่นแม่คืองามแท้ครับ
เอาตัวนี้นะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ อีตัวนี้สามปีตัวนี้
โอ้คือได้เอาอันไม้มาคุ้มไว้เบิดแท้ครับ
นู้นน่ะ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 นู้นนู้น
ตัวนี้สามปีนี่ตัวนี้
มันไม่ใหญ่
ต้นนี้สามปี
ครับตัวนี้ไม่ใหญ่นะตัวนี้
แต่ว่านู้นสองสามคนน่ะ
อันสามตัวนึงที่เขาสองปีนี่ปี
เขาที่เขาสองปีนี่
เอา
กว่าๆตัวปีเดียว
ต้นนี้สามปี
อ่าสามปีมันไม่ใหญ่
แต่ แต่ว่าบ่ใหญ่
ไม่ใหญ่
บัดต้นพุ่นสองปีใหญ่
สองปีใหญ่
เอาพี่น้องเบิ่งดูเทคนิคก็เป็นไหนครับต้นนี้ก็ของเจ้านี่นะนี่
มันบ่คือกัน จ้า
ต้นนี้ก็สามปีติเนี่ย
นี่ก็สี่ปีกับตัวนี้สี่ปี
ต้นนี้สี่ปีพี่น้องเบิ่งมันต่างกันบ่ครับต้นสี่ปี ต้นสี่ปีอันนั้นสามปี หมายว่าแม่นจำผิดบ่นะมันแม่นบ่
นี่สามปีนะต้นเดียวกันนะนะรุ่นเดียวกันปลูกสามต้น
เย้ เอ๊ะมันเป็นยังไงล่ะ
ใหญ่ต้นเดียวสาม ปลูกสามต้น
แต่ว่ามันก็แตกยอดดีอยู่เด้นะพุ่นเนาะแม่นบ่
คุณมาแตกปีนี่มาใส่คุณใส่น้ำมักน้ำมักหอยถึงมาแตก
อืมของก็ใส่น้ำหมักสูตรหอยเชอรี่
หอยเชอรี่
เฮ็ดน้ำหมักนี่ใส่หยังแน่ครับหอยเชอรี่นี่
น้ำมักก็ใส่ กากน้ำตาลเฉยๆครับแต่ทุบหอยแล้วก็ใส่น้ำใส่กากน้ำตาล
เพราะนั่นสองอย่างน่ะ
แค่สองอย่างแค่นี้ก็เอพอดอ
เอา แล้วโอ้เป็นพอดอ
ใส่พอดอได้
พอดออีหยัง
พอดอไอ้ของไอ้หมอดินเกษตรหมอดิน
เบอร์ใดเบอร์ใดครับ
ของไอ้
ปุ๋ยน้ำเบอร์สอง
เบอร์สองครับ
โอ้นี่ครับจำไว้เด้อพี่น้องมักโดนบ่ครับค่อยได้ฉีดอ่ะ
เกษตรของหมอดิน มากไปเนี่ยมันสามปีว่าแต่มากไปเนี่ย
โอ้โห
มากไปมากไปสามถังก็ใช้เมื่อเหลือจะเดินเหลือถังเดียวแล้วเนี่ย
โอ้แล้วอัตราการส่วนผสมเนี่ยครับเจือจางหลายปานใด
แต่ว่าได้ผล มันผสมเนี่ยถังถังสองร้อยลิตรเนี่ยใส่สามลิตรสี่ลิตร
โอ้ใส่หัวเชื้อสามลิตรเลย
อ่ะ
โอ้ถือว่าเข้มข้นไปบ่นี่ครับ
เข้ม ใส่ฉีดแต่มันงามดี
อ่า ใส่ขีดถึงต้นหรือว่าขีดใส่แต่ดิน
ฉีดใส่ดินใส่ต้นฉีดมากัน้
โอ นี่ครับเบิ่งดูพี่น้อง อันนี้คือได้คุ้มดีแท้ครับเป็นอย่างมีไก่ติ
เขาไก่กลัวไก่เคียพอเอากาก
โอ้เบิ่งดูครับ
มีกากหอย กากหอย
โอ้พวกครับหอยก็เอามาโพะไว้เลย
นี่กากหอย ครับ เอากากมาโปะ
เอา
คุ้มๆไว้
พี่น้องสวนนี่ก็แหวกแนวคือกันนี่ครับแหวกแนวเติบอยู่
แต่ว่ามาใส่หอย
เพราะว่าสวนอื่นที่ผมไปถ่ายมาเนาะมันสิเพิ่นว่ามันสิเป็นเชื้อราเพิ่นสิเคลียร์ออกให้เบิด แต่ว่าสวนนี่มีเท่าใดเอามาคุ้มเงาให้เบิดมันบ่น่ะ
คุ้มไป
เอานี่แหละครับลองพี่น้องก็ลองเฮ็ดเบิ่ง
ชุ่มหัวกัน
ผู้ใดมีสวนหลายๆต้นก็เฮ็ดหลายๆสวนหลายๆแนวตามเพิ่นเบิ่งเนาะหน้าเนาะ เนี่ยครับสวนนี่โอ้เป็นสวนผสมผสานใหญ่อีหลีเด้พี่น้อง
มาใส่หน้ามักหอยแล้วมันใบดำขึ้นขึ้นเลยเนี่ยมัน
อืมใบเบิ่งดูพี่น้องพวกแล้วอันนี้ก็ฉีดยาเชื้อราคือกัน
มันดู อาทิตย์อาทิตย์ในว่านมันขาดเลย
โอ้คันฝนตกคือฉีดถ่าเลยบ่ครับ
อาทิตย์อาทิตย์ไว้เลยพ้นลมพอดี
อืม จากมือค่อยฉีดเทียนหนึ่งน่ะ
ฉันก็นานแล้วฉันไม่คิดถึงแต่หนาวมาถึงจะมาคิดเนี่ย
โอ้เอา นี่แหละครับการดูแลก็ง่ายๆมันบ่นั่น
ครับดูแลธรรมชาติดีปล่อยธรรมชาติเลย
แล้ว ขันซุ้มตัวนี้ยังสั่นปุ๋ยในรอบปีใส่ปีแล้วจากเทียครับเนี่ย
ฉันใส่ก็เมื่อผลอะไรจะใส่ที่หนึ่ง
บดผลค่อยใส่
จ้าเพราะว่าข้าวจะดอก
เป็นปุ๋ยสูตรใดครับที่ใส่
ฉันใส่ใส่ปุ๋ยที่ผ่า
สูตรเสมอ
ครับปุ๋ยเสมอแต่ว่าจริงๆนี่
ปลาต้นนี้สี่ปีพี่น้อง
ใส่ปุ๋ยคอกละมากกว่าปุ๋ยคอกใส่ตัวก็
โอ้มันใหญ่บ่บ่อัตราบ่เสมอกันเนาะนะเนาะ
จะไม่ใหญ่ไม่เสมอ
นี่ครับส่วนผสมผสานนี่ครับปลูกหลายอย่างหลายแนวผลไม้ภาคใต้ปลูกได้เบิดเลยบ่น่านี่
ปลูกได้ทุกอย่างเงาะกับเงาะเงาะนี้ก็เงาะเงาะ
นี่แหละครับ เงาะก็มีอีก
จ้ะเงาะนี่หน่วยรกดีแล้วก็หน่วยดี
หน่วยดกพร้อม รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติหวานกรอบ
นี่นี่ต้นเงาะบ่น่านี่
จากนี่เงาะ
ปาดเบิ่งต้นเงาะเราดูพี่น้องต้นบางใหญ่จากปีแล้วน่านี่
ตัวใดสามสิบกว่าปีแล้วได้สองร้อยกว่ากิโลนะตัวเป็นตัวนี้
เนี่ย โอ้โตสามสิบกว่าปีแม่พี่น้อง พื้นดินเขตถึงภูแลนค้าปลูกผลไม้มาสามสิบกว่าปี ผมยังบ่รู้จักมาก่อนเลยพี่น้อง <laughs> เอาเป็นว่าห้องก็รู้ปีนี้แหละครับเอาครับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เป็นแนวทาง
เขียวมังกรแดงนี่ความหวานเลยนะ
อืม เกี่ยวมังกรกับหวาน
ครับ
นี่แหละครับ
แล้วจะพาไป
ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ